หาไปเนาะ อุ้ย ดอกนึง เฮ้ย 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 มันจะใจ้ ฝั่งนี้ก็ เฮ้ย นี่อีกสอง เฮ้ย เฮ้ย เห็นขาขา เห็นขาขา เฮ้ย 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 นี่ดอกงามๆ โอ้ ว่าดอกนี้ ไข่น้อย คืองามเลยแหละ เอฟเลย จะไข่เนาะ โอ้ย บาน ละโงกขาว สามไข่เจ้า ไข่น้อย อุ้ย ไข่นี่นะ พี่น้องเอ้ย ใหญ่กว่าไข่ห่านกันนะเจ้า โงกเหลืองเจ้า ดอกน้อยๆ เจ้า นี่ถือว่าดอกใหญ่ด้วยนะเจ้า แบบนี้ นี่กำลังออกจากไข่ ฝั่งนี้เจ้า คืองามเลยแหละ ดู ใกล้ๆ กันเจ้า ฝั่งนี้เป็นละโงกขาวเจ้า นี่เห็ดบ่โดนฝน เห็ดงามมาก ไข่ ขออภัยถ้าเสียวฟันนะเจ้า นี่ โงกเหลือง นี่ดอกน้อยเจ้า เอาออกเถอะ เหลืองเจ้า โอ้ย ไกลๆ เจ้าพี่น้อง ไข่ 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 สามสี่ไข่เจ้า ปุ้น ดอกก็มี เจ้า โอ้ โอ้ ตาย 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 พวกนี้เห็ดงามไม่เปื้อนเลยนี่ อุ้ย พี่น้อง สอนไข่ ไข่นี่เนาะ นี่กำลังออกเจ้า กำลังแทงดิน แตกที่ตรงมา เอา ลึกอะ ลึกอะ เอาไป สวัสดีเจ้า เจอกับแพงในป่าอีกเช่นเคยเจ้า วันนี้พามาหาเห็ดนะเจ้า กลับมาหมู่เก่าตะวา ตะวาขาลงมาหื้อหมานๆ อยู่ตรงนี้เจ้า ได้เป๋นหมู่ เมื่อเช้านี่ก็เลยมาส่องนะเจ้า แต่ว่านี่มาขวายกว่าทุกวันเจ้า นะ โอ้ย แต่ว่าขนาดมาส่องตอนเช้าพี่น้องเอ้ย ครึ่งตะกร้าละ ไป ลุ้นตวยกั๋นเจ้าว่าวันนี้เฮามานักมาน้อยจะใดนะเจ้า ไป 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 โอ้โห ดอกระโงกขาวเจ้า สวยมาก ดอกงามๆ เลย โอ้โห กำลังเป๋นกระบวยเจ้า ระโงกเหลืองเจ้า หาไปเนาะ อุ้ย ดอกนึ่ง เฮ้ย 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 มันจะใจ้ ฝั่งนี้ก็ เฮ้ย นี่อีกสอง เฮ้ย เฮ้ย เห็นขาขา เห็นขาขา เฮ้ย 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 นี่ดอกงามๆ โอ้ ก็ดอกนี้ สวยมาก ขายาวๆ เลยเจ้า ดอกพี่น้อง นี่ดอกใหญ่ๆ เนี่ย ดอกน้อยเจ้า เอาเจ้าเนาะ ดอกนี้ ดอกนี้สวยๆ เลย ไปนะเจ้า นั่น ไข่ ไข่ ไข่เห็ดระโงกเจ้า อีกดอกนึ่งใก้ๆ กั๋นนะเจ้า เฮ้ย นี่ ไข่เจ้า ไข่ อุ้ย นี่ไข่น้อยก็มี นั่น โอ้ ไข่เอฟเลย ไข่ห่านนะเจ้าเนี่ย เต็มไม้เต็มมือมาก กำ ไข่นี่ ห่าน เจอแล้ว ระโงกขาวเจ้า เก็บกั๋นเจ้า นี่ อันนี้ถุงเท้าบ่เอานะเจ้า บานก็กิ๋นได้อยู่เด้อพี่น้อง ยายจีมาเห็นดอกเดียว ถ้าบานแบบแข็งๆ นี่จะเก็บนะเจ้า แต่ถ้าบานแบบเละๆ นี่บอกเลย จะปล่อยเป๋นเชื้อนะเจ้า นี่ดอกนึง สองดอกเจ้า ดอกนึง ปุ๊บ ไข่ นับจากไข่เนาะ ดอกน้อย ดอกนึงเจ้า ข้างหน้าผา อีกไข่นึงเจ้า อยู่ใกล้ๆ กั๋นนะเจ้า นี่ ละโงกขาวนี่อีกเจ้า โอ้ย บาน ละโงกขาวเจ้า ก่ำลังบานนี่นะ มอๆ เลย แข็งนะเจ้า ทำเห็ดส้มเด้อแบบนี้ นี่อีกไข่นึ่งเจ้า เหลืองเจ้า สองดอก บาน ว้าย หัวหัก นี่ บานแข็งดีนะเจ้า โอ้ ดอกนี้แมงกิ๋นเจ้า ไข่ ไข่ ไข่เจ้า นี่ ไข่ใหญ่ๆ ไปหันไก๋ๆ ปู้นน่ะ นั่น อีกดอกนึ่งเจ้า นั่น ตั้งอยู่หั้นเลยเจ้า สอง เมียมกระจ้าเจ้า ใหญ่ดอยใหม่เจ้า นี่ ละโงกขาวน้อยเจ้า เห็ดผึ้งนกยูงเจ้าดอกเนี่ย โอ้โห ขา ยาวมาก นั่นดอกนึงเจ้า นั่นว่าแล้วเป็นอย่างไกล ฮะ ดอกนี่ ตะมุตะมิเลย ไข่เจ้า บ่ไกลกันเจ้านี่ ดอกนึงขนาดเต่ากันเลยอ่ะ โอ้ยสองดอกนี่ ไข่ รถก็วิ่งดีดีนะเจ้าข้างถนนใหญ่ งกเลยเจ้า นี่อีกสามเจ้า ผมมาแต่หัว อยู่ข้างในลึกเจ้า ออกเรื่อง ช่วงนี้วันนี้เห็ดบานหลายเจ้าเนี่ย ไข่เจ้าโอ้ยกำลังออกกัน นี่มันมีดอกน้อยจ้ะนะเจ้านี่เจ้าแค่สองดอก นะอันนั้นปล่อยกันนะเจ้า แพ็กก็หาจะถึงทางออกแล้วเจ้าพี่น้องนี่โอ้ผลงานนะเจ้าเนาะสองตะกร้าเจ้า
เออ หมานเติบอยู่เนาะเอาเบิ่งใกล้ๆ
ของแพ็กนะเจ้าเนาะเกือบเต็มตะกร้านะเจ้าเนาะนี่แพ็กเก็บมาทั้งดอกตูมดอกบานนะเจ้าเนาะนี่ของบ่าวไทยบ้านเจ้าพอๆกันนะเจ้าเนาะได้นะ
หลายเติบเครื่องตา
ได้หลายอยู่นะเจ้า
เอา
เอาละเจ้าเนาะได้สำหรับคลิปนี้นะเจ้าแพงก็ขอฝากคลิปเพียงตัวอีเจ้าก็ขอขอบคุณในการรับชมแพงจนถึงท้ายคลิปนะเจ้าพิกัดยังอยู่ป่าเดิมเลยนะเจ้าเนาะอำเภอแม่ลาน้อยจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะเจ้าแต่ว่าวันนี้แพงบ่ได้ขึ้นตัวสูงนะเจ้าเนาะแพงเลาะหาแถวตา ตีนไว้เลยเจ้าเนาะหาป่าข้างล่างใกล้ๆถนนเลยเจ้าในคลิปอาจจะมีเสียงรถยังวิ่งอยู่นะเจ้าเนาะ สำหรับนี้คลิปนี้นะเจ้าก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีเจ้า
สวัสดีครับ ไปพบกันคลิปหน้าคลิปไหม
หมดละ